น นะคะ ช่วงนี้มันก็เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะพี่น้องมันก็มืดเร็วค่ะพี่น้อง มืดเร็วเร็วเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่ง5 โมงอากาศมันครึ้มเนาะนะคะ พี่น้องที่มาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่ง กำลังใจให้มาเพิ่มพลังทักทายกันยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงหลังเลิกงานค่ะพี่น้อง หลังเลิกงาน บวกให้ค่ะ ตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง นะคะเพราะว่ามัน จะหมดฝนแล้วจะเป็นต้นหนาวแล้วค่ะน้องที่ผ่านไปผ่านมาเห็นบ้านเปิดก็แวะมาส่งกำลังใจได้นะคะ ทักทายกันให้กำลังใจกันนะคะ เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันค่ะพี่น้อง ทักทายกันให้กำลังใจกันค่ะพี่น้อง ต้องกินข้าวเนาะค่ะพี่น้องต้องกินข้าวทุกวันนะคะ ก็เลยไปเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ช่วงนี้มันก็เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะพี่น้องมันก็มืดเร็วค่ะพี่น้อง มืดเร็วเร็วเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่ง5 โมงอากาศมันครึ้มเนาะนะคะ พี่น้องเราก็ไปเกี่ยวข้าวเพื่อที่จะได้ผลผลิต นะคะเพราะเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกคนทุกท่านที่อยู่ ในประเทศไทยและก็ต่าง เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันนะคะพี่น้อง ทักทายกันให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาให้กำลังใจแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะพี่น้องวันนี้ก็ไม่มีแดดออกเลยค่ะพี่น้องอากาศครึ้มค่ะ ค่ะสองตาอยู่ประเทศนะคะวันนี้แม่ครูมณีนิน เกตศรีก็มาทักทายยืนยันตัวตนค่ะพี่น้องค่ะกับต้องกินข้าวเนาะค่ะพี่น้องต้องกินข้าวทุกวันนะคะ ก็เลยไปเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอันนั้นเนาะค่ะพี่ ค่ำเร็วค่ะพี่น้องหน้าหนาวมันจะค่ำเร็วนะคะ สว่างก็ช้าบวกให้ค่ะ ช่วงนี้มันก็เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะพี่น้องมันก็มืดเร็วค่ะพี่น้อง มืดเร็วเร็วเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่ง5 โมงอากาศมันครึ้มเนาะนะคะ พี่น้องที่มาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่ง กำลังใจให้มาเพิ่มพลัง นะคะเข้ามาแล้วก็มาทักทายกันค่ะพี่น้อง ทักทายกันให้กำลังใจกันค่ะพี่น้อง ช่องของแม่ครูมะนีนินเจตศรีค่ะอยู่อำเภอนากลางหนองบัวลำพูค่ะ นะคะ พี่ ค่ะสองตา ช่วงนี้มันก็เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะพี่น้องมันก็มืดเร็วค่ะพี่น้อง มืดเร็วเร็วเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่ง5 โมงอากาศมันครึ้มเนาะนะคะก็ไปเกี่ยวข้าวนะคะเพราะว่าข้าวมันสุกค่ะสุกเหลืองเต็มนาแล้วพี่น้องค่ะของตายายค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะสองตายายมาให้กำลังใจค่ะ ทักทายยืนยันตัวตนกับพี่น้อง นะคะ พี่น้องที่มาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่ง กำลังใจให้มาเพิ่มพลังของตายายค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะสองตายายมาให้กำลังใจค่ะ นะคะ พี่น้องที่มาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่ง กำลังใจให้มาเพิ่มพลังทางนี้ก็เห็น แม่ครูเปิดบ้านก็ มาให้กำลังใจ ได้เลยนะคะ ค่ะพี่น้องวันนี้ก็ไม่มีแดดออกเลยค่ะพี่น้องอากาศครึ้มค่ะ น้องที่ผ่านไปผ่านมาเห็นบ้านเปิดก็แวะมาส่งกำลังใจได้นะคะ คู่เบิงเสียงก่อนพี่น้องเสียงดัง เสียงดังฟังชัดหรือเปล่าคะพี่น้อง นะคะ พี่น้องที่มาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่ง กำลังใจให้มาเพิ่มพลัง นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงอันนั้นเนาะค่ะพี่ตนค่ะวันศุกร์วันพุธแล้วก็วันจันทร์ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ค่ะ นะคะ พี่น้องเราก็ไปเกี่ยวข้าวเพื่อที่จะได้ผลผลิต นะคะ เพราะเราครูทำงานอยู่นะคะถ้าถึงตอนนี้นะคะเป็นภาคเรียนที่2เราก็จะได้ไปแข่งกีฬากลุ่มเนาะค่ะ ตายายค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะสองตายายมาให้กำลังใจค่ะ ค่ำเร็วค่ะพี่น้องหน้าหนาวมันจะค่ำเร็วนะคะ สว่างก็ช้า ค่ะสองตา บวกให้ค่ะ ช่วงนี้มันก็เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะพี่น้องมันก็มืดเร็วค่ะพี่น้อง มืดเร็วเร็วเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่ง5 โมงอากาศมันครึ้มเนาะ ทักทายยืนยันตัวตนกับพี่น้อง ค่ะไปให้กำลังใจลูกหลาน นะคะ แข่งกีฬากลุ่ม ผู้ปกครองแต่ก่อนผู้ปกครองก็ เวลาลูกไปแข่งกีฬาผู้ปกครองก็ไปดูค่ะพี่น้อง นะคะก็ไปเกี่ยวข้าวนะคะเพราะว่าข้าวมันสุกค่ะสุกเหลืองเต็มนาแล้วพี่น้องค่ะ ตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง นะคะเพราะว่ามัน จะหมดฝนแล้วจะเป็นต้นหนาวแล้วค่ะ